โอ้ยกดผิด โอ้ โอ้โหนัวมาก ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Doyser Channel นะครับตอนคุณอยู่กับผมนะครับดอย ก็วันนี้ผมก็จะมาลงแรงด้วยนาคอสนะครับ แล้วก็วันนี้ผมพิเศษครับผมมาคนเดียวนะฮะ ขอ ชิบหายละ ให้กูไม่ได้เหรอ นะอยากได้ เย้ นะ นะ <laughs> โอเค มา เหมือนเขาจะยอม โอเค มา เข้าเรื่องกันดีกว่า ก็ตอนนี้เราเจอกับ TLB เราจะเจอกับศัตรูที่เป็นเพื่อนกันนะฮะ TLB นะฮะไม่รู้ว่าทีมอะไรนะ แต่เขาเจอกันเองนะ น่าจะตบตีกันมันอยู่นะครับ <laughs> ผมว่าเขาน่าจะไม่รู้แน่ๆเลยว่ากดเจอกันพอดี หรือรู้เนี่ย จะมีการล้มมวยเกิดขึ้นไหมนะ <laughs> โอเคครับ ตอนนี้เราจะเจอเป็นโอชางกับอิลูเมียนะ ผมไม่ชอบอิลูเมียตัวมัน น่ารำคาญนั่นเตะมัน ไว้เลยศัตรูเขาถือเป็นไอตัว punish เอ้ย purify มันนะครับงั้นก็จะ มีโอกาสหนีรอดเราง่ายขึ้นนะครับ สำหรับหลายคนที่ถามถ้าว่าทำไมอัพท่าหนึ่งนะเพราะอัพท่าหนึ่งลด cooldown นะท่าสองไม่ลดนะครับ เขาพิมพ์มาว่ายอมแพ้สโน แคคิโนอ่านกันอ๋อนั่นไงโอโน นะคิโนนะ แป๊บนึงนะครับ สมัยนัดจะนะตอนนี้มัน ก็เรื่อยๆนะ อย่างนี้พีเพื่อนกันครับ เฮ้ยชิบหายแล้วอ๋อตกใจนึกว่าหาย ลาฟานเมื่อกี้ เดินไม่ถึงระยะมองไม่เห็นนะฮะ เดี๋ยวเราจะเลือกสีได้นะเพราะว่า เราไอ้นี่มานะโอ้โหเพื่อนตายครับ เหมือนจะตาย2ตัวด้วยนะครับ ตอนนี้ผมต้องพยายามทำอะไรสักอย่างแล้วนะครับ ผมไม่ถึงแน่ๆ ผมไม่น่าทันนะ น่าจะได้นะครับ ไม่พอฮะ ครับ ถอยกันนะครับไม่เอาแล้ว ก็คือตอนนี้เราเลือกไม่พอยังไม่ต้องเอา object อะไรก็ได้นะเพราะว่ามีโอกาสที่เขาจะมา เรียกว่าอะไรซ้ำเติมหรือว่า ฉวยโอกาสตอนเราเลือดไม่พร้อมนะเพราะงั้นอย่าพยายามเสี่ยงนะฮะ ตอนนี้ผมพยายามเล่นให้ safe นะเพื่อให้มัน ดูเป็นสากลละโลกมากขึ้นนะ โอ้ยโดน ตันอีกแล้ว ติมันน่ารำคาญตรงนี้ผมเวลาผมฟาร์มชอบโดนอะไรอย่างเงี้ย หนักสุดก็คือเคยโดนแย่ง buff นะผมลมเสียมากเลยนะไอตัวอิลูเมียนะอยู่ๆมันก็เดินนะปุ๊บแย่ง buff ทำเพราะหัวร้อนกันไปข้างนะตอนนี้ผมโดนไวโอเลตแย่ง buff ไปแล้วนะ buff เพื่อนผมเอง เขาจะทำให้เขาฟาร์มไวขึ้นนะผมก็ไม่ถือนะถ้า carry จะหยิบ buff แดงครับ buff แดงมันก็เป็นเอาไว้ให้ carry ใช้ตั้งแต่แรกนะ เลือดอย่างนี้นะฮะโอ้โหนาคอสมานะฮะเราเห็นในป่าลำไรลำไรนะ โอเค ตอนนี้เขาน่าจะไปฟาร์มแล้วนะ เราวิ่งมาไล่แล้ว สวยงามครับ เมื่อกี้เรา ว่าวเล็กน้อยนะฮะ เราจะดันป้อมให้ก่อนนะ เพื่อเอาเลเวลให้ทีมนะ แล้วก็จะต่อด้วยป่าเขาเลยนะ เขาเปิดมังกรแล้ว นี่ครับ โอ้ยโอมาหลุดนะฮะชิบหายแล้ว ยังไม่ได้เช็คการเงินแล้ว การเงินเรานำนาคอสอีกฝ่ายอยู่แค่100 เดียวนะ ถือว่าสำหรับผมว่าไม่นำนะเรียกว่าเท่าๆกันแล้วกัน มันไม่ได้ห่างมากนะ100 เดียวเนี่ยยังไม่ได้ขอสักชิ้นเลยนะ แต่ไวเลตเรารวยกว่าเยอะนะครับดูจากการที่เขาแย่ง buff ผมไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยเวลาเขา ถ้าเขาฟาร์มป่าไปด้วยเนี่ยตัวไวเลตมันจะฟาร์มไวขึ้นนะครับเยอะเลยนะ ผมจะพยายามไปกดดันไวเลตศัตรูนะถ้าเขาไม่เกิดเนี่ยไวเลตศัตรูไม่เกิดเนี่ยเขาจะทำ damage เราได้น้อยนะ จะเจอกันในป่านะฮะ เขาน่าจะเตือนเพื่อนข้างบนแล้วผมว่า ไม่น่าทำไม่น่า gank ได้ง่ายๆนะ โอ้ยกดผิดโอ้ นี่ครับผมก็ผิดเป็นนะ <laughs> โอเคโอเคไม่เป็นไร เราก็ต้องพลาดกันได้ฮะไม่ได้โปรขั้น miss ไม่เป็นนะ miss เป็นเหมือนกันนะเมื่อกี้ถ้าผมลากโดนนี่ยังไงเมื่อกี้ชักหน้าก็ไม่น่ารอดนะ ชักหน้าไม่ถึงหลังแน่นอนนะช็อตเมื่อกี้ <laughs> ผมชักหน้าแล้วไปข้างหลังเลยมันเป็นเลยเป็นปัญหา โอ้ยดราม่า คือปกติผมไม่ค่อยว่าวนะแต่วันนี้ขอว่าวบ้างเป็นครั้งเป็นคราวนะ สีสันนะเดี๋ยวจะหาว่าพี่แม่งไม่พลาดเลยเหรออะไรอย่างเงี้ยเปล่าผมพลาดนะ แม่งเขามาเช็คกับผมไม่อยาก เอาดุ่มๆเนี่ยนะ โอ้ชิบหายแล้ว โอเคครับได้มังกรแล้ว ตอนนี้ ฝั่งนั้นเขา กดไอ้ Purify นะผมจะ ครับโอเคครับแย่งบัฟเขาได้นะ ถือว่าโอเคฮะ แย่งของใครได้ผมเอาหมดนะจริงๆผมไม่เกี่ยงนะว่าช็อตไหนแย่งยังไงถ้าเป็นของฝั่งเขานี่ผม รู้สึกว่าเราได้เปรียบขึ้นนะครับ มันจะเหมือนเราไปลบเขาได้ครับแล้วเอามาบวกฝั่งเราแทนนะอันนี้คือความรู้สึกผมนะเวลาแย่งของเขาได้นะ ประมาณนั้นครับ มันจะไม่เหมือนกับเราบวกคนเดียวนะมันเป็นบวกแล้วเขาลบนะครับเพราะว่าเขาจะตังหายไปนะครับ มันทำให้ความแตกต่างของเงินมันเพิ่มขึ้นนะเวลาเราแย่งป่าเขาได้นะ ผมเลยพูดย้ำเสมอนะพยายามฟาร์มให้นำนะครับ วิธีการฟาร์มให้นำก็ไม่ยากครับฟาร์มให้ไปฟาร์มบ้านเขาครับ เราจะนำเองครับไม่ยากฮะเพราะว่าเราฟาร์มของเขาเขาไม่มีฟาร์มฮะ โอ้โหนัวมาก โอ้โหเขาตาย5ตัวแล้วช็อตนี้ โอ้ถือว่าเป็น fight ที่ดีสุดๆของเราไปเลยฮะ เมื่อกี้ตัวอะไรนะ ตัวชักหน้าเปิด ulti ทำให้เรารอดออกมาจากวงได้ไม่ยากนะครับ โอ้จะจบได้เลยไหมครับเนี่ย4 วิเท่านั้นนะฮะ โอ้จบได้เลยนะโอ้โห ถือเป็นเกมที่รวดเร็วทันใจนะ วู้ <laughs> ผมว่าคลิปนี้ผมไม่ค่อยได้พูดเยอะเท่าไหร่นะ เอาเป็นว่าคลิปนี้ให้เป็นหลักสูตรเรื่องการฟาร์มป่าเขาแล้วกันนะว่า มันสำคัญยังไงผมก็พยายามอธิบายเรื่อยๆนะครับ ผมก็ไม่รู้ผมเล่นไปเรื่อยพูดไปด้วยมันก็บางครั้งมันก็มึนๆนะ ขอโทษด้วยสำหรับใครที่คิดว่าผมพูดแล้วไม่ค่อยเข้าใจผมเป็นคนสื่อไม่ค่อยเก่งนะครับสอนอาจจะยังสอนใครไม่ค่อยได้นะ ก็ดูการเล่นผมไปแทนแล้วกันนะครับก็หลักๆก็ไม่ค่อยมีอะไรนะตอนนี้ผมก็ทำ damage เท่ากับไวเลตทำ damage แล้วในเรื่องของฮีโร่เนี่ยทำกันที่ 28.1% นะ ผมแพ้เขาอยู่ เท่าไหร่วะ28 damage นะฮะ ตีเบาไปนิดนะฮะ ครับ คือหลักๆแล้วเนี่ยถ้าตอนนี้ผมเห็นว่าผมพลาดช็อตหนึ่งนะถ้าใครย้อนก็กลับไปดูจะมีช็อตหนึ่งที่ผมกดสไลด์ผิดนะฮะถ้าผมสไลด์ถูกชักหน้าจะตายเพิ่มตัวหนึ่งนะฮะ ก็ อย่างนี้แหละครับคือ ถ้าถามว่า จะทำยังไงให้เราเล่นนาคอสได้เก่งล่ะครับ ผมว่าหลักๆเลยนะคือเราต้องเรียนรู้ข้อผิดพลาดของตัวเองบ่อยๆนะครับคือว่าถ้าพลาดตรงไหนแล้วเราต้องพยายาม รู้ครับว่าเราพลาด ว่าพลาดตรงไหนวันนี้เราสมมติวันนี้ skill พลาดกดตีไม่โดนตีไปโดนตัวอื่นอะไรอย่างเงี้ยค่อยพลาดเล็กน้อยไงครับพยายาม จำให้ได้ว่าเราพลาดตรงไหนครับแล้วพยายามแก้ไขมัน คือมันอย่าพยายามคิดว่าเราเฮ้ยสมมติเราวันนี้เราฆ่าเฮ้ย pentakill เราฆ่า5ตัวอะไรเงี้ยเฮ้ยวันนี้โหดว่ะเราเก่งแล้วไม่ได้ครับไม่ได้ คือ ยิ่งเราคิดว่าเราเก่งแล้วเนี่ยมันจะทำให้เรายังไม่เก่งสักทีครับเราต้องหาข้อผิดพลาดตัวเองเรื่อยๆครับปรับปรุงความผิดพลาดให้เรื่อยๆยิ่งเรากลบข้อผิดพลาดเราได้เท่าไหร่เรายิ่งเก่งขึ้นครับ พยายามอย่าเล่นเพื่อให้เห็นว่าเฮ้ยวันนี้เราฆ่าได้เยอะแล้วเราเก่งไม่ใช่ครับไม่ใช่บางครั้งการฆ่าเยอะก็ไม่ได้เก่งครับคนเก่งไม่ต้องฆ่าก็ได้ครับ แค่ฟาร์มแล้วดันป้อมชนะได้ก็ชนะเหมือนกันครับ นั่นคือสิ่งที่ทุกคนต้องพยายามเข้าใจกับมันนะครับว่าการที่จะเล่นได้ดีขึ้นในแต่ละตัวในแต่ละเกมทุกเกมเป็นเหมือนกันครับพยายามเรียนรู้จากข้อผิดพลาดอันเล็กๆน้อยๆของเราเนี่ยครับว่า เนี่ยเราวันนี้เรา skill ไม่โดนตรงนี้นะยังไงไม่ดีนะอะไรเงี้ยออกของงี้จังหวะนี้ไม่ได้นะต้องเปลี่ยนของงี้นะอะไรเงี้ยคือเราต้องแบบ adapt เรื่อยๆนะครับปรับปรุงอยู่ตัวอยู่เสมอนะครับเราจะเก่งขึ้นนะครับทันโลกบ้างฮะ แล้วก็สำหรับใครที่ ผมไม่รู้นะผมอาจจะไม่ใช่โปรที่สุดนะที่แบบจะมา ให้แนวทางอะไรเพื่อนๆอย่างเงี้ยแต่ว่า ผมก็พยายามจะพูดให้แบบเป็นแบบเขาเรียกจุดประกายอะไรอย่างเงี้ยให้เพื่อนบ้างว่าบางครั้งเราก็ต้องการแบบ เขาเรียกข้อคิดเห็นหรือแนวคิดอะไรสักอย่างที่ทำปรับปรุงตัวเรานะครับ คือของนี้มันก็ถามว่ามันเป็นแค่เกมเล่นเอาสนุกจริงไหม ก็จริงครับมันเล่นเกมแล้วเอาสนุกก็จริงครับแต่ถ้าคิดอีกแง่หนึ่งถ้าเราเล่นเกมแล้วเรา เสริมสร้างทักษะบางอย่างในเกมไปด้วยแบบไม่ได้เล่นไปวันๆเนี่ยมันก็จะดีขึ้นไปอีกถูกไหมครับ ก็นั่นแหละครับสิ่งที่ผมอยากจะสื่อให้เพื่อนฟังก็คือ ก็เวลาเล่นก็พยายามตั้งใจเล่นครับ คือความสนุกกับมันคือพอเราเล่นดีบางครั้งมันก็สนุกได้เหมือนกันครับเห็นจากหลายคลิปบางคลิปผมก็เริ่มแบบเวลาเล่นชนะก็เริ่ม happy แต่วันไหนคิดตึงๆก็เริ่มเครียดแต่ว่าก็เครียดได้แต่เครียดมากนะฮะช่วงนี้ผมก็เครียดแล้วทำคลิปให้เนี่ย <laughs> บางครั้งก็กดดันตัวเองอะไรเงี้ยว่าเฮ้ยเราจะเล่นได้ไม่เข้าตาน้องๆหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่ก็ไม่เป็นไรครับผมก็ พยายามจัดแจงตัวเองอยู่นิดหน่อย ก็นั่นแหละครับก็ถ้าเพื่อนๆก็คิดว่า ไม่พลาดตรงไหนก็พยายามปรับปรุงอยู่เรื่อยๆครับเดี๋ยวเพื่อนๆก็จะเก่งขึ้นเองนะครับอันนี้คือข้อเสนอแนะส่วนกับผมโดยตรงเลยนะ โอเคนะครับเดี๋ยวผมพาไปดู item ก่อนแล้วกันพูดมายาวแล้ว ไอเทมของนาคอสยังเป็นเหมือนเดิมนะครับถ้าใครถาม ในตัวคลิปนี้มันใช้เหมือนเดิมนะครับ แต่คลิปนี้ส่วนใหญ่มันจะจบก่อนเวลาไปหน่อยผมเล่นที่8นาทีนิดๆเองนะครับ ก็แถมให้กันสำหรับคนที่ถามว่าพี่ทำไมไม่ออก spear ออกมูลานะสำหรับคนที่ไม่ได้ดูคลิปเก่าๆผมเลยทำไมพี่ไม่ออกมูลาพี่ออก spear ทำไมคือตัว spear เนี่ยมันเป็นจอเกาะเป็นแบบหน่วยตัวเลขนะครับไม่คิดเป็นเปอร์เซ็นต์นะฮะก็คือสมมติน้องมีเกาะอยู่260ใช่ไหมสมมติ260 spear เนี่ยมันมีเจาะเกาะ60ติดตัวแล้วตีฮิตแรกจะลดเกาะได้บวก40ทับซ้อนได้5ครั้งก็กลายเป็น200ก็คือรวมได้240เอ้ย260ถ้าน้องมีเกาะ260เนี่ยพี่ตีครบ5ครั้งปุ๊บอะน้องจะเหลือเกาะศูนย์พอดีเป๊ะๆไอเกาะสูงของน้องเนี่ยคือไม่กัน damage สักเปอร์เซ็นต์เลย หมายความว่า spear พี่จะตีเข้า 100% เลย ตอนที่น้องมีเกราะศูนย์แต่คือสำหรับคนที่มีเกราะไม่เยอะมาก spear จะเจาะเข้า 100% เลย ประมาณนั้นเปรียบเทียบนะแต่ถ้าคนมีเกราะเยอะเนี่ยสมมติเกราะสัก1,000อย่างเงี้ย spear ก็เจาะได้แค่240มันก็ยังเหลือเกราะแปดเอาแบบ เกราะอีก700นิดๆอะไรเงี้ยมันก็ทำให้เกราะเขาไม่แทบไม่ลดเลยนะพูดง่ายคือ spear มันเอาไว้ตีพวกตัวบางๆเช่น mage carry assassin ประมาณนี้มันคือ3อย่างที่เราไว้ตีแล้ว work แต่ถ้าน้องอยากได้ต้องการการฆ่าทุกตัว เพราะว่ามูลาเนี่ยมันสามารถตีเข้าเกราะเป็นเปอร์เซ็นต์ 45% สมมติน้องมีเกราะ 1,000 ปุ๊บ พี่จะฟันแล้วเวลาพี่ฟันอ่ะพี่จะฟันเหมือนน้องมีเกราะเหลือแค่ 55% เข้าใจไหม คือมีเกราะ 1,000 น้องจะเหลือมีเกราะเหมือนมีเกราะเหลืออยู่ 550 ซึ่งหมายความว่าพี่จะเจาะเกราะได้มากกว่าการใช้ spear เพราะงั้นมูรามาสะจะเหมาะกับการใช้เจาะคนที่มีเกราะเยอะๆเกราะสัก 1,500 2,000 อะไรเงี้ยมูรามาสะเจาะได้ work มากๆ แถมมันยังมี passive ที่เรียกว่าอะไรเนี่ยไอ intervention เนี่ยที่เวลาใกล้ตายแล้วอมตะวิหนึ่งเนี่ยโอ้โหโคตรเกรียนเลยแต่ที่พี่ไม่ชอบเพราะว่ามันไม่มีลด cooldown นะของ spear จะมีลด cooldown ให้ 15% นะครับพี่ว่ามัน ค่อนข้างช่วยเราได้เยอะเลยความพริ้วนะครับช่วงแรกๆบวกกับ ไอตัวอะไรนะเกราะอีก150นี่ก็ช่วยให้เราอึดได้นะครับมันแบบว่าบวกกับไอรองเท้าเนี่ย อะไรนะ Sonic Boot นี่อีก100นึงก็เป็น200กว่าๆก็ พอ trade มันทำให้เราแบบเวลาสู้กับ assassin ด้วยกันแล้วมันรู้สึก อึดขึ้นนิดๆนะครับสำหรับอันนี้ความรู้สึกพี่ล้วนๆเลยนะโอเคนะฮะ ก็ไม่มีอะไรมากครับวันนี้ผมก็พูดมาเยอะแล้วอาจจะ เป็นสาระบ้างครับอาจจะเป็นเรื่องอย่างอื่นไม่เกี่ยวกับเกมบ้างก็ขอโทษด้วยสำหรับคนที่ ไม่ได้ชอบอะไรแนวๆนี้อยากเห็นแต่ step ก็เล่นไปดูมันเทรดอะไรก็ได้นะฮะ แล้วสำหรับคนที่ skip ผ่านมาก็ skip กลับไปดูก่อนก็ได้นะครับคลิปนี้สาระเยอะนะฮะ <laughs> หมายถึงช่วงหลังๆนะพูดไปเยอะ โอเคครับวันนี้ก็ไม่มีอะไรจะพูดแล้วครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ครับกดไลค์ กดแชร์นะครับกดแชร์คนละมือคนละมือสองมือครับ <laughs> คนละไม้คนละมือนั่นแหละ ก็ ไม่มีแล้วครับ ก็ขอให้สนุกกับคลิปต่อๆไปครับสวัสดีครับ